น้องมาเก็บผักเฟสสลัด งามคัก เด้อพี่น้องมาเก็บงามงามกำลังออกใหม่ๆพุ่นนะพุ่นนะ ผักสะเน็ดนี่กินแซ่บดิพี่น้องจ๋า มันสิเป็นใบยาวๆดอกจ้ะนี่ งามงาม ฝนตกใส่แห้งงามคักพี่น้องจ๋า เฮ็ดสะดอกสลัดกิน กรอบกรอบ งามคัก โอ้ ดึงเอาจังสี่เพิ่นแหละเฮา ก็กินไว้ก็ได้กินหลายมื้อแช่น้ำก็ฟื้นขึ้น เก็บเอาบ่องละเล็กละน้อยพี่น้องต้องปล่อยให้เป็นเสียเพิ่นเนาะ แม่นบ่จ้ะพี่น้องจ๋านี่ ปล่อยไว้แล้วสิ มันสิเป็นเม็ดเป็นในเพิ่นออกมาเนาะ เป็นเม็ดเป็นในปิวลงมาเพิ่นก็สิได้ ปีหน้าเราก็ได้มาเก็บอีก งามคัก ไก่ทางพี่น้อง ตะกอใหญ่ๆ อ่อนซ่อนพี่น้องจ้า งามคักงามแน่จัง เพิ่นสิเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้องใบแหลมๆ อืมเพิ่นสิมีคู่แฝดอยู่เด้อพี่น้องจ๋าสังเกตเบิ่งดีๆจ้ะ เพิ่นสิมีคู่แฝดเพิ่น อืม สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง Feldsalat กับอัน บ่คือกันดอกจ้ะ ฝนตกใส่เพิ่น เพิ่นปอกๆแก๊กๆพุ่นนะพี่น้องจ๋า เก็บเอาดอกเล็กๆน้อยๆ อืม ก็ยังฝนสิตกอีกนี่อืม เปลี่ยนเด้พี่น้อง <laughs> ฝนตกเนาะ เอาขึ้นไว้พุ่นนะงามโพดติ งามงาม ปีหน้าก็มาเก็บอีกล่ะปีหน้าพี่น้องจ๋า อืม อืมงามคัก ฝนตกลิ้นใส่เพิ่นอยู่ อันเพิ่นสิมีคู่แฝดเว้าอีกก่อนพี่น้องจ๋า คู่แฝดเพิ่นคล้ายๆกันนี่แหละแต่ว่าอันนี้เพิ่นสิ ใบยาวๆดอก ต่างกันเบิ่งไกลกันอยู่ดอกพี่น้องจ๋า ผักชนิดนี้กินแซ่บๆพี่น้อง อ่อนๆอยู่นะ มาเก็บผักบุ้งเล็กๆน้อยๆ หกหญ้าพี่น้องจ้ะ ไปก็ไปแช่น้ำเอา แช่น้ำ อ่อนๆเลยพี่น้อง งามหายเลยแฮ่งเก็บแฮ่งม่วนแฮ่งเก็บแฮ่ง เพลินไปหน้าเด้อบาดที่นี่ อืม เป็นตาเก็บ <laughs> เพราะว่าฝนตกใส่เพิ่นซื่นมอกลอกแป๊กๆบ่คือว่าอั่นแดดๆเด้พี่น้อง เก็บเอาหลายเติบอยู่เดะพี่น้องมื้อนี้ จะไปให้เพิ่นกินนำ อืม แต่กี้ไปซื้อเอาแต่อยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตพี่น้องจ๋า <laughs> บ่รู้จักป่าเพิ่นเนาะ รู้อยู่ว่าผักอันนี้เพิ่นเกิดนำป่าแต่มันแต่หาบ่เจอหั้นนะพี่น้องจ๋า มีแต่ไปซื้อกินเอา อืม บัดทีนี้บ่ได้ซื้อแล้วบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยรู้จักป่าเพิ่นแล้ว มาหาเก็บเอาแล้วบัดนี้ แต่กี้ได้ซื้อกินเอาหั้นแหล้ว <laughs> บัดนี้รู้จักป่าเพิ่นแล้วก็มาหาเก็บเอามันบ่อึดบ่อยากแล้วเดี๋ยวนี้ อืม เบี้ยเพิ่นอ่อนนี่นะ เว้าก็ยังบ่จบเนาะ อันไปซื้อเอาอยู่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ น้อยน้อยหนึ่งเขาเจ้าแพ็กใส่อั่น นั่นไว้น่ะพี่น้อง เพราะว่ามันนับต้นก็ได้พอสิบต้นบ่ สองตีว่าสามยูโรแล้วนี่น้อยหนึ่งข้อยม้วนสองสามคำก็เบิดพี่น้องจ๋า สำหรับผู้ข้อยมักกินผักเนาะ คิดว่าสามยูโรหั่นล่ะเขาว่ามันนับต้นก็ได้ โอ้ยเห็นดอก อืม บัดทีนี้เขารู้จักป่าแล้วบัดนี้บ่ได้ซื้อแล้วบาดทีนี้ ก็หาแต่สิได้เก็บนี่ล่ะพี่น้องปีกายบ่ได้เก็บเดะ บ่รู้จักป่าเพิ่น บัดนี้ปีนี้ข้อยย่างป่าคักบัดนี้ พ้อแล้วบัดนี้ อืม ย่างป่าคัก มาพ้อแล้วบัดนี้ เก็บตัวบัดนี้ ผักฟรีเนาะปลอดสารพิษ บ่ได้ซื้อกินแล้วเดี๋ยวนี้ ตะกี้ซื้อมาเฮ็ดสลัด <laughs> กินกับตำส้มกับ คือผักทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะ ผักชนิดนี้กินแซ่บเนาะ อืม มันเป็นอันดินโพนเขาเจ้าดันขึ้นพี่น้อง ดันดินขึ้นแล้วมันจั่งได้มาเกิดเนาะ อืม ก็สิมีวงเดียวนี่ละวะแถวข้อยอยู่นี่พี่น้องจ๋า พอข้อยย่างคักอีหลีย่างป่าแถวบ้านนี่ บ่ค่อยพ้อแหมหรือไปทางอื่นก็บ่ค่อยเห็นแหมพี่น้องข้อยมาพ้อปีนี้แหม นี่ อืม ได้หลายเติบแล้วเด้ ได้หลายเติบได้หลายเติบ อืมถ่ายสู่เบิ่งใกล้ๆพี่น้องมันสิเป็นลักษณะนี้แหละจ้ะนี่ นี่แหละนี่ นี่ แม่นเบิดนี่พี่น้อง แม่นเบิดพู้นนะ ก็คิดว่าสิสิพอแล้วล่ะพี่น้องจ๋าอื้อ อื้อเอาอีกจักต้นก่อน อืม ฝนตกลิ้น บอก อืมพอแล้วล่ะอือ นี่ มันสิเป็นลักษณะนี้ล่ะพี่น้องใบเพิ่นยาวๆสิใบเพิ่น บางๆพี่น้องจ๋านี่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ๋า ขอบคุณที่น้องปอกน้ำใจเอาว่าสิพอว่าซั่นจ้ะ เนาะเห็นนี่เอาก่อนดอกอื้ออดบ่ได้ อือ นี่ จุ่มนี่ก็แม่นพี่น้อง นั่นเห็นบ่ ว่าสิพอก็บ่พอจักเที่ยน่ะติดนิสัย เห็นแล้วก็เจ็บเห็นงาม งามคัก อืม พออีหลีล่ะพี่น้อง ถ่ายสู่เบิ่งคักพี่น้องเด้อถ่ายเบิ่งใกล้ๆพี่น้องนี่เพิ่นสิไปลักษณะนี้ใบเพิ่นนี่นะ นี่ นี่ถอนขึ้นมาดีกว่าเนาะ ถอนขึ้นมาเฮ็ดให้เบิ่งดีกว่าใกล้ๆ ค่าผู้เพิ่นนั่น อยากเก็บนำมาใกล้ๆเด้อพี่น้องว่าสิเป็นลักษณะนี้ล่ะจ้ะนี่ ใบเพิ่นสิบางๆใบเพิ่นน่ะ ใบสิบางๆ อืม บ่อยากซัดปานใดเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องก็ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆเห็นบ่จ้ะทำเพิ่นจากมั่วเนาะนี่แหละเพิ่นสิเป็นลักษณะนี่แหละพี่น้อง นี่ ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆอื้อ มันก็แม่นนี่พี่น้องเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะนี่ นี่ นั่น ว่าสิบ่เก็บเด้ อืมใบของเพิ่นนะ โอ้จะเป็นงาม เออ บ่เก็บดอกถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งนี่แหละพี่น้องใบเพิ่นเป็นจั่งซี้ล่ะนี่ แหลมๆนี่ นี่ นี่เพิ่นอันนี้ขึ้นอันเต็มที่แล้วนี่พี่น้องนี่นี่นี่ถอนอีกก้อนดอก เก็บบ่ได้ว่าสิบ่ถอนดอก ถอนสู่พี่น้องเบิ่งใหม่เมื่อกี้นี่เพิ่นมั่วเนาะ นี่พี่น้อง นี่ มันมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ใบ บางบาง พอแล้วล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้ะ ขอบคุณลูกน้ำใจเด้อพี่น้องถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ ถ้าเพิ่นจะเก็บน้ำได้ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้องนี่ล่ะเป็นลักษณะนี้ล่ะ นี่ Feldsalat ชื่อเพิ่นน่ะนะ นี่พี่น้อง นี่ ถ่ายสู่เบิ่งนี่ใบยาวๆนี่แหละใบเพิ่นยาวๆสิ นี่ Feldsalat ผักมันก็กินได้เด้นี่พี่น้องจ้านี่ อืม แต่ข้อยมีหนังสือมานำอยู่พี่น้อง แต่ว่า YouTube เพิ่นก็มีอัน อันลิขสิทธิ์มีกฎของเพิ่นเนาะข้อยก็ให้เบิ่งบ่ได้โดนพี่น้องจ้าเบิ่งได้พอเพลินๆนี่ล่ะจ้ะ นี่นะ นี่ กินได้จ้ะนี่นี่เด้ อืม กินได้อยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ ข้อยก็สิเก็บเอาจักหน่อยเนาะ อืม คล้ายๆผักอันอิหยังก็ผักอัน ผักอัน เออ หญ้าเจ้าชู้อิหยังนั่นล่ะตีนกับแก้นี่แหละเพิ่นเอิ้นกันเนาะ อืม หนังสือน่ะก็ มีหนังสือมีเบิดทุกผักพี่น้องที่ข้อยเก็บน่ะแต่ว่ามันเอา ลงไอ้ YouTube น่ะเพิ่นมีลิขสิทธิ์คือว่าล่ะเนาะอืม YouTube เพิ่นก็มีลิขสิทธิ์ของเพิ่นเพิ่นมีกฎของเพิ่นก็อืมเราก็เอามา เปิดบรรยายบ่ได้โดนเบิ่งได้พอเพลินๆนี่แหล้วพี่น้องเนี่ย กินได้จ้ะนี่ ข้อยเคยเอาไปกินอยู่ซุปีเก็บไปกินทุกปีพี่น้องนี่นะ บ่เบื่อเด้อจ้ะกินได้ ก็เอาไปลวกกินเดี๋ยวก็ไปแกงไปอ่อมแล้วแต่ผู้มักดอกพี่น้องอืม อืม อืมแซ่บ ผู้บ่มักเพิ่นก็สิว่าขมล่ะบ่ออกบ่ออกบ่ขมดอกสำหรับข้อยแซ่บพี่น้องอืม อืม เก็บเอาผักอันนี้ไปกินกับป่นกันพี่น้อง อืม ข้อยละมักกินเพิ่นออกอัน เป็นอัน คือจั่งผักกาดหินบ้านเรานี่แหมพี่น้อง นี่นะข้อยมักมัก อืม คือจั่งผักกาดหินบ้านเรานี่แหละ เดะ ดอกเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ คล้ายๆกันกับอันผักอิหยังก็ข้อยก็ลืมสายพันธุ์คล้ายๆกันนี่ล่ะข้อยก็นี่ล่ะ เว้าเพิ่นก็สิว่า อื้อ เดี๋ยวก็ว่าลืมชื่อจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็สิว่าข้อยอีก พี่น้องจ๋า <laughs> คล้ายๆกัน คล้ายๆกันกับผักอัน หือ มันสิออกชื่ออยู่ คิดบ่ออกอยู่นี่ เพิ่นหาแต่สิออกเนาะ กินกับลาบก็แซ่บ คือจั่งผักกาดหินบ้านเรานี่พี่น้องข้อยละมักมัก อืม กับป่น ป่นปลาข่อ ป่นปลาดุก อืม ดอกมันสิเป็นจั่งซี้นะ ข้อยมักกินนี่ ต้นเพิ่นนะ อืม อืม คันผู้ใดว่าเมลี่เก็บผักอัน ไปตะพึดตะพือเก็บไปทั่วผักตายเวียนหรือว่าผัก อันผสมสารพิษสะสมสารพิษอย่าเก็บนำเด้อพี่น้อง บอกไว้ก่อน ข้อยเคยเก็บเคยกินเด้อข้อยจั่งเก็บ อืม อย่าเก็บนำเด้อคันผู้ใด พาเก็บไปตะพืดตะพือไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้องบอกไว้ก่อนจ้ะ ข้อยเคยเก็บเคยกินข้อยจั่งเก็บนี่เพิ่นสิเป็นลักษณะนี้ ออกอันหินหินนี่พี่น้องนี่ ข้อยมักกิน ออกหินหินคือจั่งผักกาดหินบ้านเรานี่พี่น้องจ๋านี่ แซ่บสำหรับข้อยข้อยมักจ้ะ มันละออกดอกเบิดแล้วเนาะ อ๋อก็เก็บคือเก่านั่นแหละ อือ อือ ต้นนี้งามนี่ต้นนี้ ข้อยบ่ถอนดอกข้อยเด็ดเอา ถอนแล้วไปล้างยาก เด็ดเอายอดเพิ่นเอาใบเพิ่นเอานี่ นั่นล่ะ อือ ผักอันนี้จักหน่อยก่อน ตีนกับแก้นี่ ผักตีนกับแก้ อือ ป่านี่เพิ่นกำลังสิออก เริ่มออกผักแล้วเนาะ ผักตีนกับแก้บ่เพิ่นตีนเหนียวๆนี่ <laughs> หาแต่สิออกงามๆเนาะ อืม ตีนเพิ่นเกาะอันเสียเฮาเพิ่นบ่ยอมวางเด้นี่ <laughs> เพิ่นบ่ยอมวางเด้เหนียวเหนียวเนี่ยเพิ่นเลยเอิ้นตีนกับแก้บ่ เพิ่นก็มีชื่ออยู่ดอกว่าชื่อภาษาเยอรมัน <laughs> มาเด้อพี่น้องมาเก็บผักอันนี้นำกันผักกุมฝรั่งพี่น้องจ๋า อืม ถ้าอยู่ต้นเพิ่นบ่สูงสิเก็บง่ายอยู่ดอกบัดนี้ อืม ผักกุมฝรั่งพี่น้อง ยังออกเนาะฮะ เออออกไว้หั่น มีงาเดียวนี่ว่างากองลงมาทางใต้นี่ ขึ้นไปเทิงๆก็สิบ่ได้ดอกเบิ่งทรงหั่นสิสูงโพดนะหั่น อืม ข้างทางคือเก่าแล้วพี่น้องเสียงรถแล่น ถ้าอยู่ข้างทาง อยู่สูงสูง <laughs> ปุ๊บ นั่นขากล้องให้มัน ขี้คร้านไปเอาขากล้องพุ่นอยู่ นั่นพุ่น อยู่ในรถ แต่ว่าก็เว้าพี่น้องเขาบ่คันได้เฮ็ดกินจักเที่ยส้มเขาจะว่าเฮ็ดส้มเฮ็ดส้มข้อยข้อยยังบ่เคยเฮ็ดพี่น้องข้อยย้านข้อยเฮ็ดบ่เป็นย้านมันเน่า ข้อยเลยเก็บไปลวกซื่อๆลวกกินกับป่นกับหยังไปจั่งซั้นน่ะพี่น้องจ๋า อืม แต่ว่าอัน กับอันนั้นยังบ่ได้กินจักเที่ยเฮ็ดกินจักเที่ย เพิ่นว่าเอาไปดองไปเดิงอิหยังเนาะ อืม เพิ่นว่าเอาไปดองไปหยังจั่งซี้นะข้อยยังบ่เคยพี่น้อง อืม อืม ปัญหาแต่สิออก นี่เบิ่งคักเด้อพี่น้องผักกุมมันสิเป็นลักษณะนี้หั้นเดะ อืม ผักกุมฝรั่ง หลายคัก อืม อยู่สูงสูง เห็นบ่พี่น้อง ขี้คร้านออกไปเอาขากล้องอยู่ในรถนี่ ลูกก็ใส่ง่ายๆเด้ <laughs> เอามาให้แหน่ก็บ่ ผู้น้อยผู้ใหญ่ <laughs> มาจองให้แหน่ลูกหลามาจองงานให้อีแม่แหน่นี่ อีแม่สิได้เก็บดีๆนี่นะ มาเด้อ อืม เอิ้นก็บ่มา <laughs> หยอกกันอยู่ในรถนั่นแหละ มีงาเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ต่ำๆที่เอาได้พี่น้องอีสูงคือสูงโพด อืม ยื้อเอา อืม เป็นครึมๆนะอีหลีหั่นล่ะนี่ ฝนก็สิย้อยๆเอ้าไปหาเบิ่งผักแนวใหม่พี่น้องจ๋า อืม หลายอยู่ดอกนะงามอยู่พุ่น ผักกุม บ่ค่อยชัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อืม